อ้าวมาติดตามความคืบหน้ากันนะครับวันนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามีอะไรกันบ้างนะครับไปเริ่มต้นกันที่ข่าวสารที่เป็นทางการกันก่อนนะครับจาก โฆษกกองทัพบกนะครับเช้าวันนี้เนี่ยนะครับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก ได้แถลงถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับว่า ภาพรวมเนี่ยยังคงมีการปะทะกันอยู่ ด้วยปืนเล็กและอาวุธยิงสนับสนุนของแต่ละฝ่ายอย่างต่อเนื่องโดยฝ่ายไทยได้ใช้ปืนคอขณะที่กัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และยังไม่ได้รับรายงานการบาดเจ็บและสูญเสีย สำหรับปราสาทคณาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไม่พบการตอบโต้แล้วนะแต่ว่าต้องรอเคลียร์พื้นที่โดยละเอียดเนื่องจากมีเรื่องของทุ่นระเบิดนะคือปราสาทคณาเนี่ยเราเราสามารถที่จะควบคุมพื้นที่ได้นะแต่ว่าต้องไปเคลียร์ทุ่นระเบิดก่อนเพราะตอนนี้จุดนี้กัมพูชาไม่ตอบโต้อะไรแล้วนะครับแต่เราเองก็ยังควบคุมพื้นที่ไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นักนะครับเพราะว่ามี ทุ่นระเบิดที่กัมพูชาเนี่ยฝังเอาไว้ก็ต้องค่อยๆไปนะครับต้องเข้าไปตรวจสอบดู ส่วนในพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งนะครับ ในเขตจังหวัดสระแก้วเนี่ย ทหารของเราก็สามารถควบคุมพื้นที่นะ หนึ่งพื้นที่ที่ถือว่าควบคุมได้สมบูรณ์แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั่นก็คือบ้านหนองหญ้าแก้วนะฮะแล้ว เพจกองทัพภาคที่สองนะครับเช้าวันนี้ก็รายงานว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็เป็นอาวุธของกัมพูชานะครับจรวดเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเริ่มมีการปฏิบัติทางทหารพื้นที่ซัมแต่ภูผีช่องตาเท่าและก็ปราสาทตาควาย นะกัมพูชาจะถ่ายภาพทุกอย่างเพื่อฟ้องชาวโลกสถานการณ์ในพื้นที่ยังติดพันกันลบการลบยังติดพันรายละเอียดจะมีการรายงานให้ทราบต่อไปนะครับกองทัพภาคที่สองนี่ก็บอกว่าจะยืนหยัดปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มกำลังแฮชแท็ก กัมพูชายิงก่อนสันติภาพไม่มีอยู่จริงนะครับไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนะเอ่อนี่อันนี้ก็เป็น ข่าวสารที่เป็นทางการนะครับจากกองทัพบกจากกองทัพภาคที่สอง ในขณะที่กองทัพภาคที่หนึ่งนะครับวันนี้ก็มีการเผยแพร่ข้อมูลนะครับว่ากองทัพภาคที่หนึ่งเนี่ยขอยืนยันการปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ ชายแดนจังหวัดสระแก้วเป็นการดำเนินการตอบโต้ตามกฎใช้กำลังเพื่อปกป้องความมั่นคงของประเทศและความปลอดภัยของประชาชน จากการที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยิงเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานตั้งแต่เมื่อวาน รวมถึงมีการตรวจพบการเคลื่อนกำลังพลและอาวุธหนักเข้าประชิดชายแดนและได้ตรวจพบทุ่นระเบิดใหม่ชนิด พี เอ็ม พี เอ็ม เอ็น ทู ซึ่งฝ่ายกัมพูชาเตรียมการนำมาใช้ในพื้นที่และยังใช้อาวุธหนักยิงใส่บ้านเรือนประชาชนจนได้รับความเสียหายในพื้นที่บ้านโคกทหารตำบลทับเสด็จอำเภอตาพระยาซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตและอธิปไตยของไทยนะครับกองทัพภาคหนึ่งโดยกองกำลังบูรพาก็ยืนยันว่าจะยังคงเดินหน้าปฏิบัติการอย่างเต็มกำลังความสามารถ ภายใต้กฎการปะทะและสิทธิในการป้องกันตนเองจนกว่าภัยคุกคามในพื้นที่ชายแดนสระแก้วจะยุตินะครับอันนี้ก็ จากกองทัพภาคที่หนึ่ง นะฮะ ส่วนที่บ้านหนองจานเนี่ยนะครับมีข้อมูลว่าเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งห้าสิบนาทีของวันที่เก้า มีรายงานจากกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับว่าได้รับรายงานพบกระสุนปืนคอและปืนใหญ่ฝ่ายกัมพูชาตกบริเวณบ้านโคกทหารทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายสองหลังนะครับ แล้วก็หกนาฬิกามีกำลังเจ้าหน้าที่ กองของกองกำลังบูรพาเข้าปฏิบัติการยึดพื้นที่เป็นของไทยที่ฝ่ายกัมพูชายึดไปก่อนหน้านี้ที่บ้านหนองจานโดยกำลังทหารอยู่ในระหว่างการปฏิบัติภารกิจนะฮะ ส่วนพื้นที่ในความรับผิดชอบนะ ในความรับผิดชอบของกองกำลังป้องกันจันทบุรีตราดนะครับอยู่ในส่วนของนาวิกโยธินเนี่ยนะฮะล่าสุดนะฮะเมื่อเวลา หกนาฬิกาพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์โฆษกกองทัพเรือ ได้พูดถึงสถานการณ์บริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดตราด บริเวณบ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ ปรากฏชัดเจนจากภาพถ่ายทางอากาศล่าสุดว่ามีกำลังทหารกัมพูชาเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในเขตอธิปไตยของไทย ภายหลังที่บ้านสามหลังซึ่งเป็นสิ่งปลูกสร้างถาวรและฐานที่มั่นของฝ่ายทหารกัมพูชาได้ถูกรื้อทำลายและทหารกัมพูชาได้ถอนกำลังไปแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับกองกำลังทหารกัมพูชาก็ย้อนกลับมาลุกล้ำอธิปไตยของเราอีกและมีการเพิ่มเติมกำลังในพื้นที่ ซึ่งกรณีนี้นะครับฝ่ายเราเองได้ดำเนินการตามขั้นตอนตามหลักสากลจากเบาไปหาหนัก มีการประสานแจ้งเตือนและเจรจากับฝ่ายกัมพูชาในทุกระดับเพื่อให้ถอนกำลังออกจากพื้นที่โดยเร็ว แม้ว่าฝ่ายไทยจะใช้ความอดกลั้นและดำเนินการเจรจามาอย่างต่อเนื่อง นอกจากทหารกัมพูชาจะไม่ถอนกำลังออกจากดินแดนไทยแล้วยังมีการเสริมกำลังเพิ่มเติมเช่นชุดรบพิเศษพลซุ่มยิงจรวดหลายลำกล้องรวมถึงการปรับปรุงฐานที่มั่นสิ่งอำนวยความสะดวกทางยุทธวิธีนะครับก็ เราเองก็ต้องดำเนินการตามที่เราเห็นสมควรนะครับเอาเดี๋ยวไปฟังการแถลงนะครับจาก โฆษกกองทัพไทยครับ
กัมพูชานั้นเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงต่างๆนะครับรวมถึงข้อตกลงหยุดยิงและถ้อยแถลงร่วมหรือ Joint Declaration ที่ได้มีการลงนามที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลประเทศมาเลเซียที่ผ่านมาด้วยนะครับอันนี้คือทั้งหมดห้าประเด็นสำคัญที่ทำให้ไทยนั้นเราหมดความอดทนอดกลั้นแล้วก็ทำให้เราจำเป็นที่จะต้องตอบโต้การยิงของทางฝ่ายกัมพูชาที่ผ่านมาครับ ทั้งนี้ผมอยากจะขอยืนยันนะครับว่าฝ่ายไทยนั้นมีการปฏิบัติการต่างๆตามหลักมนุษยธรรมนะครับโดยยึดหลักของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศหรือ International Humanitarian Law ที่มีเป้าหมายเพื่อจำกัดความรุนแรงของการปะทะนะครับโดยเน้นการคุ้มครองพลเรือนผู้บาดเจ็บแยกแยะเป้าหมายความได้สัดส่วนและเน้นความจำเป็นทางทหารต่างจากอาวุธที่ทางฝ่ายกัมพูชาใช้โดยสิ้นเชิงนะครับที่ได้ส่งผลเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือนผู้บริสุทธิ์ด้วยครับ การปฏิบัติทางของฝ่ายไทยนะครับก็เป็นการปฏิบัติที่เน้นในเรื่องของการโจมตีเป้าหมายทางทหารเพื่อริดรอนขีดความสามารถทางทหารของกัมพูชาเท่านั้นนะครับในขณะที่การใช้อาวุธของกัมพูชายังคงเป็นลักษณะในการมุ่งไปยังเป้าหมายของพลเรือนผู้บริสุทธิ์และสถานที่พลเรือนสถานพยาบาลต่างๆซึ่งแน่นอนครับก็เป็นการมุ่งหวังให้เกิดความโกลาหลและความตื่นตระหนกของประชาชนผู้บริสุทธิ์นั่นเองครับ ขอเน้นย้ำตรงนี้ก่อนที่ผมจะให้ทางผู้แทนของเหล่าทัพและตำรวจนะครับได้พูดก็คือไทยนั้นเองต้องการสันติภาพครับแต่สันติภาพนั้นจะต้องมาพร้อมกับความปลอดภัยและความมั่นคงของประชาชนเป็นสำคัญครับ ครับในช่วงนี้ขออนุญาต มอบทางให้ให้กับทางผู้แทนของเหล่าทัพและของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ชี้แจงเรื่องของการอัปเดตหรือความคืบหน้าสถานการณ์ล่าสุดที่ผ่านมาครับเริ่มจากทางผู้แทนของกองทัพบกครับพันเอกฤทธาสุสุวานนท์ครับ
ครับขอบคุณครับในส่วนของกองทัพบกนะครับก็ขอชี้แจงสถานการณ์การปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับ ซึ่งตามที่ท่านโฆษกกระทรวงกลาโหมได้ได้กล่าวนำมาแล้วนะครับตั้งแต่วันที่แปดเป็นต้นมาการปะทะเนี่ยก็ขยายวงครอบคลุมในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และสระแก้วนะครับ โดยเราพบว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้ใช้อาวุธทุกประเภทนะครับในการเข้าโจมตีต่อฝ่ายเรานะครับทั้ง อาวุธกลนะครับอาวุธยิงสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่นะครับจรวดหลายลำกล้อง โดรนทิ้งระเบิดแล้วก็ยังพบว่าเนี่ยการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยก็ยังคงมีการใช้นะครับเมื่อเช้าก็ หลังจากเข้าไปเคลียร์พื้นที่ยังมีการตรวจพบอยู่นะครับ ซึ่งภายใต้สถานการณ์ที่มีความตึงเครียดในการสู้รบนะครับกองทัพบกเนี่ยใช้การปฏิบัติการทางทหารนะครับตามแผนเผชิญเหตุอย่างเป็นระบบ โดยมีความมุ่งหมายเพื่อป้องกันตนเองนะครับควบคู่ไปกับการผลักดันพื้นที่ที่เราถูกรุกล้ำอธิปไตย และที่สำคัญนะครับเราต้องทำลายศักยภาพการโจมตีของทหารกัมพูชาเพื่อไม่ให้สามารถกลับมาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยได้อีกนะครับ สำหรับผลการปฏิบัติที่สำคัญที่ผ่านมานะครับมีดังนี้ครับ ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองวันนี้นะครับก็ได้มีการทำลายตึกคาสิโนร้างนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายสแกมเมอร์ ซึ่งเราพบว่าใช้เป็นฐานในการ ที่ตั้งทางทหารจุดปล่อยโดรนนะครับรวมถึงอาวุธสนับสนุนต่างๆในพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับรวมถึงเราได้ตัดกำลังนะครับโดยการทำลายเสาสัญญาณระบบแอนตี้โดรนในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่เราเข้าไปกวาดล้างนะครับเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีการลุกล้ำนะครับในพื้นที่ของ ช่องระยีนะครับซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของช่องจอมอำเภอกาบเชิง
ไม่ไม่ติดมอนิเตอร์
จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ได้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 นิดนึง
รวมถึง
ได้นิดเดียว
เราได้มีการผลักดันนะครับทหารกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่ปราสาทคณาอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับ
ได้แค่นี้ครับ
โดยปัจจุบันยังไม่สามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับเนื่องจากเราพบว่า ทางฝั่งกัมพูชามีการใช้สนามทุ่นระเบิดจำนวนมากนะครับในบริเวณดังกล่าวปัจจุบันยังอยู่ในความพยายามอยู่นะครับ ในส่วน อีกที่หมายหนึ่งนะครับที่เรามีความพยายามก็คือในพื้นที่ของปราสาทตาควาย วันนี้เราก็ได้มีการทำลายกระเช้าที่ใช้ในการส่งเสบียงบริเวณเนินสามห้าศูนย์เป็นที่สำเร็จนะครับซึ่งตอนนี้ยังคงมีพยายามในการเข้ากระทำต่อพื้นที่ดังกล่าวต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่งบ้างนะครับ กองทัพภาคที่หนึ่งในวันนี้เนี่ยเราได้ทำการเปิดปฏิบัติการผลักดันนะครับแล้วเพื่อจะควบคุมแนวเส้นปฏิบัติการในสามพื้นที่นะครับได้แก่พื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงรวมถึง บ้านคลองแผลงนะครับอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ซึ่งการปฏิบัติการวันนี้เนี่ยก็สามารถทำลายที่มั่นดัดแปลงของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ปฏิบัติการได้บางส่วนนะครับและที่น่ายินดีก็คือเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้นะครับสามารถที่จะยึดแล้วก็ควบคุมพื้นที่บริเวณบ้านหนองย่าแก้วได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยในวันนี้ก็อยู่ในห่วงของการกวาดล้างนะครับล่าสุดมีรายงานมาแล้วว่าในช่วงการกวาดล้างเนี่ยเจอทุ่นระเบิดสังหารบุคคลแบบ พี เอ็ม เอ็น สอง ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ในพื้นที่ที่ยัง ได้ปฏิบัติการยังไม่สำเร็จนะครับก็ยังคงมีพยายามการพยายามอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะขอรายงานให้ทราบนะครับในเรื่องของการปฏิบัติการตั้งแต่วันที่เจ็ดที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับก็ได้มีกำลังพลของกองทัพบกได้เสียชีวิตในการรบนะครับหนึ่งนาย ก็คือจ่าสิบเอกสัตวสุจริตนะครับแล้วรวมถึงมีกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บรวมทั้งหมดยี่สิบเก้านาย ซึ่งกองทัพบกนะครับจะได้ดูแลกำลังพลรวมถึงครอบครัวของผู้ที่ได้เสียสละให้ได้รับการเชิดชูเกียรตินะครับแล้วก็การเยียวยาตามสิทธิอย่างครบถ้วนนะครับและอย่างรวดเร็วนะครับ ขอเน้นย้ำว่าทุกการปฏิบัติการที่กองทัพบกดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องอธิปไตยนะครับและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดนเป็นหลักนะครับตามกรอบกฎหมายระหว่างประเทศและหลักมนุษยธรรมนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามความจำเป็นและความเหมาะสมครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับทางพันเอกฤชาสุสุวานนท์นะครับทางรองโฆษกกองทัพบกครับก็ได้ชี้แจงในเรื่องของอัปเดตสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในบริเวณทัพภาคหนึ่งและทัพภาคสองที่ผ่านมาซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับผิดชอบของกองทัพบกนะครับในจำนวนทั้งหมดห้าจังหวัดด้วยกันแล้วก็เป็นเหตุที่ เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับว่าทางกองทัพเรือนะครับที่เป็นหน่วยรับผิดชอบในพื้นที่บริเวณชายแดนอีกสองจังหวัดก็คือจันทบุรีและตราดโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนั้นได้มีการปฏิบัติการเมื่อเช้านี้ครับซึ่งในวันนี้เรามีพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์นะครับโฆษกกองทัพเรือได้จะมาชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดความคืบหน้าของการปฏิบัติการของกองทัพเรือเมื่อเช้านี้ครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับพี่น้องประชาชนทุกท่านที่รักทุกท่านครับสำหรับกองทัพเรือในเช้าวันนี้นะครับในเช้าเช้ามืดนะครับกองทัพเรือได้เปิดปฏิบัติการทางทหารในการขับไล่ผู้รุกรานต่ออธิปไตยของของชาตินะครับออกจากพื้นที่ในพื้นที่บ้านหนองรี ตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับซึ่ง พวกเราอาจจะรู้จักคุ้นเคยกันในชื่อว่าบ้านสามหลักนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่พิพาทที่มีมานานนะครับและกองทัพเรือ ได้เคยเปิดปฏิบัติการในการรื้อบ้านสามหลังไปเรียบร้อยแล้วนั้นนะครับในขณะนั้นก็ทางกองกำลังของกัมพูชาก็ได้ถอนถอยร่นออกไปนะครับปัจจุบันได้มีการตรวจพบนะครับว่ามีการ กลับเข้ามายึดครองพื้นที่ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับมีการเสริมกำลังนะครับมีการปรับปรุงฐานที่มั่นนะครับแล้วก็ปรับปรุงเรือนบริวารที่ยังคงค้างอยู่ในพื้นที่อีกประมาณ สามถึงสี่ หลังปรับปรุงให้เป็นฐานที่มั่นนะครับในการเป็นที่พักอาศัยนะครับเป็นที่เก็บ เก็บยุทโธปกรณ์นะครับแล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนา พื้นที่เป็นฐานยิงนะครับมีการขุดคูเล็ตวางกำลังเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ประกอบกำลังด้วยเสริมกำลังด้วยพลซุ่มยิงนะครับแล้วก็รบพิเศษ นะครับก็มีการลาดตระเวนในพื้นที่บ่อยครั้งนะครับโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการยั่วยุโดยการใช้อากาศยานไร้คนขับนะครับเข้ามาตรวจการในพื้นที่ของกองทัพเรือที่เป็นฐานที่มั่นของกำลังนาวิกโยธินอยู่บ่อยครั้งนะครับ ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพยายามเจรจามาโดยตลอดนะครับใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักเหมือนที่ผมเคยพูดในหลายหลายครั้งนะครับว่าเราพยายามเจรจาอย่างสันติให้เขาถอยออกไปนะครับแต่สุดท้ายการยั่วยุกลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งจนกระทั่งล่าสุดนะครับก็คือ เมื่อคืนเมื่อเช้าเมื่อเช้ามืดนะครับก็ได้เปิดบริการที่จะ ขอขอใช้กำลังปฏิบัติการทางทหารทำให้เขาออกจากพื้นที่ไป ก็เริ่มตั้งแต่ประมาณตีห้าครึ่งนะครับเริ่มมีการใช้อาวุธนะครับใช้อาวุธกันนะครับปัจจุบันก็ยังยังยังติดพันอยู่นะครับยังไม่ปฏิบัติการทหารยังไม่เสร็จสิ้นนะครับก็คาดว่าจะคาดว่าก็จะน่าจะจบภายในจบภายในเร็ววันนะครับในเรื่องนี้เนี่ยในการปฏิบัติการเนี่ยเรายึดมั่นในเรื่องของการรักษาอธิปไตยเป็นหลักนะครับแล้วก็การปฏิบัติการที่ได้สัดส่วนนะครับไม่ได้ไม่ได้มีการใช้ อาวุธหนักเกินความจำเป็นนะครับเพื่อเพียงเพียงเพื่อต้องการให้ทหารกัมพูชาเหล่านั้นเนี่ยออกจากพื้นที่ของออกจากพื้นที่ของประเทศไทยไปนะครับในเรื่องนี้ในก่อนหน้านี้นะครับทางจังหวัดตราดนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็ได้สั่งการให้มีการอพยพพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนออกไปเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานบ่ายเรียบร้อยนะครับการบริการก็เลยเริ่มเมื่อเช้านี้ครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับกองทัพเรือครับ นอกเหนือจากกองทัพเรือครับก็ยังมีกองทัพอากาศที่มีการปฏิบัติการทางอากาศในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับโดยตามตามที่ปรากฏเป็นข่าวแล้วนะครับเราได้มีการใช้เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ในการโจมตีเป้าหมายทางทหารนะครับอันนี้ขออนุญาตเน้นย้ำว่าเป็นการโจมตีเป้าหมายทางทหารเพื่อริดรอนขีดความสามารถของกองทัพกัมพูชาในเรื่องของการที่จะรุกรานแผ่นดินไทยนะครับซึ่งในโอกาสนี้ครับเราก็มีทางโฆษกกองทัพอากาศครับพลอากาศโทจักริดธรรมวิชัยนะครับที่จะมาชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดของการปฏิบัติการทางทหารของกองทัพอากาศที่ผ่านมาครับขอเรียนเชิญนะครับ
ครับขอบพระคุณครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนครับกองทัพอากาศขออนุญาตใช้โอกาสนี้ในการชี้แจง การปฏิบัติภารกิจในช่วงเช้าของวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับโดยการปฏิบัติภารกิจเริ่มต้นตั้งแต่เวลาประมาณ ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ ครับ การปฏิบัติการทางอากาศครั้งนี้เนี่ยเป็นการดำเนินการนะครับร่วมกับกองกำลังสุรนารีครับในการ แก้ไขปัญหานะครับความขัดแย้งบริเวณชายแดนโดยที่มุ่งเป้าในการโจมตีเป้าหมายทางทหารครับ การดำเนินการของกองทัพอากาศนั้นเป็นการตอบโต้นะครับ
โอเคตอนนี้เรา
การปฏิบัติการของของกัมพูชาในการโจมตีฝ่ายเราก่อน เป็นความพยายามที่จะหยุดยั้งนะครับการกระทำที่เป็นภัยคุกคามต่อเอกราชธิปไตยรวมถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนครับ
โอเค โอเคไม่เป็นไร
การกำหนดเป้าหมายที่กองทัพอากาศโจมตีนั้นเป็นการวางแผนคิดร่วมกัน
ไม่ต้องทีฟาม อ่ะอยู่โอเค
ระหว่างกองทัพอากาศเองนะครับและกองทัพบกโดยเฉพาะยิ่งกองกำลังสุรนารีเนี่ยในการกำหนดเป้าหมายที่มีผลกระทบต่อการปฏิบัติภารกิจและส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทั้งในเรื่องชีวิตและทรัพย์สินตรงนี้เป็นเป็นจุดสำคัญที่กองทัพอากาศใช้ในการกำหนดเป้าหมายครับ การโจมตีเป้าหมายนั้นจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับจนกว่าฝ่ายกัมพูชาจะยุติความพยายามในการกระทำที่เป็นภัยคุกคามหรือ hostile act ต่อกำลังของเราในและรวมรวมถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ต่อจากนี้ไปครับกองทัพอากาศจะให้การสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจทั้งในส่วนของกองกำลังสุรนารีกองกำลังบูรพาและกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดนะครับของทั้งกองทัพบกและกองทัพเรือเพื่อให้มั่นใจว่าการปฏิบัติภารกิจทางทหารของเรานั้นประสบความสำเร็จเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเป็นการปฏิบัติการร่วมของทั้งสามเหล่าทัพนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและขอให้ความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนว่ากองทัพอากาศจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถครับเพื่อให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณโฆษกกองทัพอากาศนะครับก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติการทางทหารที่มีความสำคัญในเรื่องของการ ดำเนินการเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศชาตินะครับหน่วยงานความมั่นคงอีกหน่วยงานหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเหล่าทัพเลยนะครับก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งมีทั้งกำลังพล ในส่วนของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับที่เข้าร่วมปฏิบัติการกับทางทางกองทัพนะครับแล้วก็มีการปฏิบัติการทางตำรวจนะครับที่รักษาความมั่นคงในบริเวณพื้นที่ส่วนหลังด้วยนะครับซึ่งวันนี้เรามีพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอนะครับท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมาชี้แจงในเรื่องของการปฏิบัติการของตำรวจนะครับในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องครับขอเรียนเชิญทางท่านรองโฆษกครับ
ครับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งมีหน้าที่หลักในการรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยในราชอาณาจักรนะครับแล้วก็การอพยพพี่น้องประชาชนไปไปสู่พื้นที่ปลอดภัยนะครับตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาคสองภาคสามและตำรวจตระเวนชายแดนนะครับดำเนินการในด้านต่างๆดังนี้ครับหนึ่งในเรื่องการรักษาความสงบและความมั่นคงภายในนะครับมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรวจสอบเส้นทางอพยพสนับสนุนหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องในทุกมิติครับสองการอพยพและสนับสนุนด้านมนุษยธรรมนะครับมีการจัดการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บจับ จัดส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์นะครับดูแลเส้นทางตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับแล้วก็สามดูแลอำนวยความสะดวกด้าน ความ จราจรนะครับให้มีความสะดวกนะครับแล้วก็ปิดกั้นเส้นทางอันตรายนะครับเพื่ออพยพประชาชนไปสู่พื้นที่ปลอดภัยได้ความรวดเร็วที่สุดนะครับแล้วก็สี่ในการรักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะครับของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ต้อง ทิ้งบ้านนะครับไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงนะครับเรามีการจัดตำรวจในการรักษาความปลอดภัยไม่ให้มีโจรผู้ร้ายมาซ้ำเติมนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีการ ดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นการเกษตรหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่บ้านนะครับโคกระบือ สุนัขแมวนะครับมีการให้อาหารให้น้ำนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสบายใจมากที่สุดนะครับซึ่งในส่วนข้อมูลศูนย์พักพิงนะครับ ล่าสุดเนี่ยในพื้นที่ภาคสามนะครับในจังหวัดบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์และอุบลราชธานีมีจำนวนทั้งสิ้นหกร้อยแปดสิบเจ็ดแห่งนะครับมีประชาชนพักอาศัยที่ศูนย์พักพิงจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะครับในส่วนพื้นที่ภาคสองนะครับจังหวัดจันทบุรีสระแก้วตราดนะครับจำนวนสี่สิบสี่แห่ง มีประชาชนพักอาศัยนะครับ สองหมื่นสองร้อยยี่สิบ รายนะครับมีการจัดกำลังในการดูแลพี่น้องประชาชนจำนวนสิ้น ห้าพัน ราย ห้าพัน นายนะครับนอกจากนั้นเนี่ยทางผู้การแห่งชาติได้สั่งการให้ตำรวจตระเวนชายแดนและตำรวจภูธรภาคสองภาคสามนะครับแล้วก็มีการจัดเตรียมกำลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมปฏิบัติตามภารกิจนะครับซึ่งในส่วนเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนสี่รายนะครับได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดนะครับซึ่งทั้งสี่ทั้งสี่รายเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้าร่วมกับฝ่ายทหารนะครับซึ่งตรงนี้ทางผู้การแห่งชาติก็ได้เน้นย้ำให้ดูแลด้านสวัสดิการสิทธิประโยชน์นะครับการรักษาพยาบาลอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ขอให้ตำรวจทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยดูแลความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของการรักษาความปลอดภัยในการเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งจะมีการจัดนะครับทีนี้สำนักงานแห่งชาติได้จัดทำแผนป้องกันนะฮะ เหตุนะครับแล้วก็รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้นนะครับมีการดูแลทั้งบริเวณที่สนามกีฬาที่จัดแข่งนะครับแล้วก็บ้านพักนักกีฬาเส้นทางจราจรต่างๆนะครับเพื่อป้องกันการก่อวินาศกรรมหรือการก่อการร้ายนะครับทั้งนี้นะครับขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนหากท่านพบเห็นบุคคลนะครับหรือสิ่งของวัตถุต่างๆต้องสงสัยหรือมีความผิดปกติขอให้รีบแจ้งนะครับสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าเก้าเก้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ทั้งนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอยืนยันว่าพร้อมร่วมกับรัฐบาลและเหล่าทัพในการปกป้องอธิปไตยของชาติและความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนทุกมิติครับ
ครับขอบคุณครับท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ที่ผ่านมาครับอาจจะมีการปรากฏเป็นข่าวตามสื่อต่างๆโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของ fake news ที่ทางฝ่ายกัมพูชาได้พยายามจะเข้ามาแทรกซึมนะครับแล้วก็มากระจายข่าวให้กับประชาชนคนไทยได้แตกตื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกล่าวอ้างว่าไทยมีการใช้อาวุธ เคมีนะครับในการดำเนินการต่อทางฝ่ายกัมพูชา
ครับนี่ก็เป็นการแถลงนะครับของโฆษก ทั้งสามเหล่าทัพรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นจริงจากหน่วยงานที่เป็นทางการนะครับ